I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อดีตตำนานแนะนะครับโมเมดซาลาห์ควรรับบทเป็นผู้ดูแลฟาบิโอคาวาโยเพื่อให้เติบโตขึ้นมาเป็นทายาทของเขาในอนาคตสแตนคอลลีมอร์นะครับอดีตสตาร์ดังของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าตัวของเขานั้นอยากเห็นโมเมดซาลาห์รับบทเป็นพี่เลี้ยงของฟาบิโอคาวาโยและคอยอบรมดาวเตะรุ่นน้องรายนี้ให้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของเขาในอนาคตเมื่อซาลาห์หมดสัญญาและลาทีมไปซึ่งนั่นนะครับจะทำให้ชื่อของดาวยิงทีมชาติอียิปต์รายนี้เป็นที่จดจำของเหล่าแฟนบอลลิเวอร์พูลไปอีกยาวนาน โดยโมเมดซาลาห์นะครับที่เพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ระยะ 3 ปีและรับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในสโมสร 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นกำลังถูกมองว่าเจ้าตัวกำลังจะต้องไปโชว์ฟอร์มกับการเล่นระดับโลกให้เหมือนกับฤดูกาลที่แล้วออกมาให้ได้อีกครั้งในฤดูกาลหน้าและการมาถึงของฟาบิโอคาวาโยนั้นจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้โมเมดซาลาห์นะครับจำเป็นจะต้องโชว์ฟอร์มเด่นออกมาให้ได้เพราะไม่อย่างนั้นเขาอาจจะถูกฟาบิโอคาวาโยสอดแทรกขึ้นมาเล่นเป็นตำแหน่งตัวจริงได้ในบางนัด โดยสแตนคอลลีมอร์นะครับกล่าวว่าผมอยากเห็นช่วงระยะเวลา 3 ปีต่อจากนี้ของโมเมดซาลาห์นั่นเป็น 3 ปีที่ไม่สูญเปล่าเพราะนอกจากการทำผลงานที่ดีในสนามแล้วนั้นโมเมดซาลาห์ควรที่จะให้ความสำคัญในเรื่องการปั้นนักเตะรุ่นน้องให้ก้าวขึ้นมาเพื่อสืบทอดตำแหน่งของเขาในอนาคตโดยเฉพาะฟาบิโอคาวาโยที่ดูเหมือนว่าทางเจเก้นคล็อปจะให้เขาเรียนรู้ตำแหน่งงานของโมซาลาห์ซึ่งผมก็เห็นด้วยและอยากเห็นโมซาลาห์สั่งสอนและผลักดันกองกลางในวัย 19 ปีรายนี้ให้ก้าวขึ้นมาแทนที่ในตำแหน่งของเขาในวันที่ตัวของซาลาห์นั้นต้องอำลาสโมสรไป ตอนนี้นะครับผมเห็นว่าลิเวอร์พูลมีเด็กที่เก่งมากๆอยู่ภายในทีมประมาณ 3-4 คนและฟาบิโอคาวาโยก็เป็นหนึ่งในนั้นเขาเป็นนักเตะที่ผมกำลังจับตามองเป็นพิเศษเขาโดดเด่นกับฟูลแลมเมื่อฤดูกาลที่แล้วผมยอมรับว่าผมชื่นชอบเด็กหนุ่มรายนี้เป็นอย่างมากและทีมเครื่องจักรสีแดงของพวกเรานั้นก็ไม่เคยขาดแคลนนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้ในอนาคตปีที่แล้วเรามีฮาวิเอเลียตปีนี้เรากำลังมีฟาบิโอคาวาโยดังนั้นการได้รับการชี้แนะในเส้นทางที่ถูกต้องและเหมาะสมนั้นเป็นสิ่งที่นักเตะรุ่นพี่อย่างโมเมดซาลาห์จำเป็นจะต้องทำผมอยากให้การเป็นนักเตะอันดับที่ 1 ของโลกของโมซาลาห์นั้นเป็นตัวกระตุ้นให้กับฟาบิโอคาวาโยทำผลงานที่ดีให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า ผมอยากเห็นเด็กหนุ่มรายนี้เติบโตขึ้นมาภายใต้ปีกของโมเมดซาลาห์ ลิเวอร์พูลเคยมีดาวเตะรุ่นพี่อย่างเอียนรัตที่เคยเป็นแรงบันดาลใจให้กับร็อบบี้ฟาวเลอร์และตอนนี้โมเมดซาลาห์ก็กำลังจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับดาวเตะรุ่นน้องอีกหลายๆคนที่ลิเวอร์พูลดังนั้นผมจึงอยากจะขอร้องให้โมเมดซาลาห์ปั้นฟาบิโอคาวาโยขึ้นมาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลต่อจากตัวเขาและผมก็เชื่อว่าโมเมดซาลาห์จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับฟาบิโอคาวาโยได้อย่างแน่นอนสแตนโคลิมอร์กล่าวทิ้งท้าย กูรูชื่อดังนะครับเย้ยลีโอเนลเมสซี่ไม่ดีพอที่จะเป็น 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลหรือแม้แต่สโมสร top six ทีมอื่นๆในศึกพรีเมียร์ลีก แดนนี่มิลนะครับอดีตนักเตะทีมกองกลางของทีมชาติอังกฤษก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบเอามือจุ่มน้ำไปแหย่ปลั๊กไฟไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะครับโดยไม่เกรงกลัวบรรดาแฟนคลับของลีโอเนลเมสซี่ที่จะมีทัวร์มาลงที่ตัวเขาโดยเจ้าตัวเชื่อว่าในเวลานี้ลีโอเนลเมสซี่ได้กลายเป็นนักเตะที่หมดสภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และฟอร์มการเล่นในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานั้นก็ไม่ดีพอที่จะลงเล่นเป็นผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลหรือแม้แต่ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมฮอตสเปอร์เมสซี่ก็ยังไม่ดีพอที่จะเล่นให้กับทีมเหล่านั้นเช่นเดียวกันนะครับ โดยทางด้านเดนนี่มิลนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทางทอล์กสปอร์ตโดยระบุว่าผมเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าไอคอนชาวอาร์เจนตินารายนี้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากับทีมปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจากที่เจ้าตัวยิงได้เพียงแค่ 6 ประตูเท่านั้นจากการลงสนาม 25 นัดในลีกเอิงฝรั่งเศส แน่นอนว่าเมสซี่จะยังคงต้องพบกับช่วงเวลาที่ตกต่ำอีกครั้งอย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้าซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่เจ้าตัวยังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมยังคงเคารพลีโอเนลเมสซี่อยู่เสมอเพราะเขาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาผมเคยดูวิธีการเล่นของโยฮันคลับและดิเอโกมาราโดน่ามาก่อนนะครับซึ่งผมก็ต้องยอมรับว่าเมสซี่เก่งในระดับนั้นจริงๆแต่ณตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วและฟอร์มการเล่นของนักเตะเป็นอันดับที่1ของโลกก็ไม่เหลืออีกต่อไปแล้วพูดกันตามตรงนะครับต่อให้เมสซี่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะได้เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงภายในทีมของเจอร์เก้นคล็อปหรือไม่รวมไปถึงทีม top six ทีมอื่นๆที่ผมมองว่าเมสซี่นั้นก็ยังไม่ดีพอที่จะเป็นนักเตะตัวจริงให้กับทีมเหล่านั้น เพราะขนาดลีกเอิงฝรั่งเศสที่ทางเมสซี่เองก็ยังเอาตัวแทบไม่รอดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับดังนั้นหากเขามาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกที่ได้รับการยอมรับว่ายากที่สุดในโลกแล้วแล้วก็เขาก็อาจจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองของทีม top six เท่านั้นนะครับและอาจจะแทบไม่ได้ลงเล่นเลยด้วยซ้ำดังนั้นผมจึงมองว่ามันหมดยุคของลีโอเนลเมสซี่ไปแบบถาวรแล้วและเขาจะไม่ติดอันดับ1ใน 10 ของผู้เล่นที่จะเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้อย่างแน่นอนต่อให้เขาเคยเป็นเจ้าของรางวัลนี้เมื่อปีที่แล้วก็ตาม ลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวเบนจามินเชสโกกองหน้าดาวเด่นของเรดบูลซัลซ์บวร์กเข้าสู่ทีมแทนที่ทาคุมิมินามิโนะ สโมสรลิเวอร์พูลครับกำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของเบนจามินเชสโกกองหน้าชาวสโลวาเนียจากสโมสรเรดบูลซัลซ์บวร์กเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ทางแมวมองของลิเวอร์พูลมองว่ากองหน้ารายนี้มีแววที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะชื่อดังของโลกทั้งที่เพิ่งจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมแชมป์ลีกออสเตรียได้ไม่นานนะครับ โดยลิเวอร์พูลครับถือเป็นลูกค้าระดับ VIP ของสโมสรในกลุ่มเรดบูลหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลเคยเซ็นสัญญาคว้าตัวนาบีเกตาทาคุมิมินามิโนะและอิบราฮิมาโกนาเต้ จากกลุ่มเรดบูลรวมไปถึงซาดิโอมาเน่ที่ก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนั้น เจ้าตัวก็เคยเป็นศิษย์เก่าของทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กมาก่อนเช่นเดียวกันนะครับโดยตามรายงานจากฟิชชาเยสนะครับสื่อสัญชาติสเปนนะครับก็ได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของเบนจามินเชสโกกองหน้าในวัย 19 ปีรายนี้อย่างใกล้ชิด และตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ได้ใส่ชื่อของดาวเตะรายนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่อาจจะคว้าตัวเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลย โดยมีสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ของแอนโตนิโอคอนเต้นะครับต่างก็กำลังจับตาดาวเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน โดยเชื่อว่าเชสโกยังมีสัญญาเหลือกับทางเรดบูลซัลซ์บวร์กอยู่อีกถึง 4 ปีเต็ม นั่นไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เขาจะออกจากต้นสังกัดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาก็เพิ่งจะเสียคาริมอาเดดิมีให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปมันมาดนะครับทำให้ณตอนนี้ทางเรดบูลซัลซ์บวร์กจำเป็นจะต้องดันเชสโกขึ้นมาเล่นในตำแหน่งกองหน้าของทีมแทนที่ของเอเดเยมีดังนั้นฤดูกาลหน้าน่าจะเป็นฤดูกาลที่สำคัญของเชสโกว่าตัวของเขานั้นจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นยอดดาวยิงให้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กได้หรือไม่โดยทางลิเวอร์พูลนะครับกำลังจะใช้เกมกระชับมิตรช่วงปรีซีซั่นที่ทีมหงส์แดงนะครับจะพบกับเรดบูลซัลซ์บวร์กในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้เป็นเกมดูตัวเบนจามินเชสโกดังนั้นเชื่อได้ว่าหากดาวเตะในวัย 19 ปีรายนี้โชว์ฟอร์มได้เด่นจนเป็นที่น่าพอใจแล้วแล้วก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับที่ทางเจเก้นคล็อปจะดึงตัวกองหน้ารายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 7 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ